สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ากะบ่เว้าหลายยายเป็นห้างเนาะพี่น้องมื้อนี้ยายไพศรีกะเริ่มทำงานสู่ต่อไปขอให้ลำๆรวยๆสุขุสุขคนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เป็นแนวทางของชายนิรนามเนาะจ้าชายนิรนามเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอ่อชุดเก่างวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าเจ็ดแปดเนาะจ้ามามาหาหาแปดข้างล่างเนาะพี่น้องเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนแปดสามศูนย์และหกสามศูนย์มากกะจังจวดเนาะจ้าเนาะเพิ่นว่าอันยายไพศรีก็สิบอกตลอดเนาะจ้าว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมักอาจารย์ท่านใดชื่นชอบอาจารย์ท่านใดจังจังแคปหน้าจอเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเพิ่นบ่ได้บังคับให้ให้เฮาให้เฮาซื้อเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแบ่งปันข้อมูลแนวทางชอบค่อยจัดไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเพิ่นถามว่ายายไพ่ข่อยอันถามเลขดับเจ้าเจ้าคือบ่บอกว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะยายไพ่สีบอกว่าเดี๋ยวให้คำนวณในใจก่อนเนาะพี่น้องว่าเลขดับยายไพ่สีงวดนี้ดับอีหยังอ่าเดี๋ยวลืมเขียนไว้แล้วพี่น้องจ้าเบิ่งแป๊บเนาะจ้าเอามาเบิ่งแนวทางเลขดับสนิทมิตรสหายว่าซั่นพี่น้องจากแนวทางเลขดับแอดนาคิโนเนาะจ้าดับล่างหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดนี้แอดนาคิโนเราบอกว่าดับล่างหนึ่งเนาะจ้าส่วนเลขดับยายไพศรีเนาะจ้าพี่น้องคันผู้ใดบ่มักบ่เป็นหยังเนาะจ้าทุกสำนักทุกอาจารย์มีมีเข่ามีหลุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะปีนี้เลขดับยายไพศรีก็หลุดบ่หลายงวดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาหลุดงวดสุดท้ายแต่ว่ายายไพศรีก็บอกว่าอ่างวดนี้ก็เพิ่นบอกว่าสูตรหวยสิตายเพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะกะมันเป็นปีใหม่แล้วมาเริ่มว่าดับงวดแรกยายไพศรีจะเอาอยู่บ่แต่ว่างวดนี้เลขดับเลขเด่นเลขดับยายไพศรี ไปเจอกับเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะจ้าพี่น้องเนาะไปเจอกับเลขเด่นเขาเจ้าเนาะจ้ะดับล่างสี่เนาะจ้ะงวดนี้ยายไพศรีดับล่างสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดคันมักกะจวดจัดฟาดบึ้มคือเก่าเนาะคันคันผู้ใดมักสี่เนาะจ้ะอันยายไพศรีก็บอกเพื่อเป็นแนวทางคันอันคันเพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็มักเลขดับยายไพศรีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางผู้ลางคนก็บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเพราะว่า เคยให้เคยเคยให้ทุกงวดเนาะจ้ะเลขดับเพราะว่าคันเพิ่นมักก็ก็ต้องให้เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องสิสิเซาให้บ่ได้เนาะจ้ะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็มักเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขดับยายไพศรีบ่ได้ดับหลายตัวเนาะจ้ะ ดับแค่ตัวเดียวเนาะจ้ะพี่น้องบางครั้งก็อาจจะดับหลุดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายายไพศรีสิขอบอกทันทีเลยเนาะจ้ะถ้าเลขดับยายไพศรีเอาบ่อยู่ ดับตัวนั้นสิอยู่หลักสิบทันทีถ้ามานะเหมือนงวดที่แล้วถ้าดับห้าก็จะมาห้าแปดทันทีมาหาทันทีถ้าเลขดับยายไพศรีเอาบ่อยู่ถ้าดับสี่งวดนี้เอาบ่อยู่สี่สิมาหลักสิบล่างทันทีค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาครบลางชนสองสูตรชนสองสูตรของเพิ่นงวดที่แล้วอ่าแนวทางมาครบล่างชนสองสูตรงวดที่แล้วมาสองสูตรชนกันอยู่ที่ห้าแปดออกห้าแปดงวดนี้ชนกันสองหาพี่น้องคะหารอดไปเลยสองห้าจวดจัดบ่ต้องกลับค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางมาครบล่างงวดนี้สองสองงวดอ่างวดอ่าหนึ่งสี่เพิ่นมาตัวนี้เนาะพี่น้องสองสูตรเพิ่นเอามาจับชนให้กันว่าชนกันอยู่ที่ตัวใดงวดนี้ชนกันตัวเดียวสองห้า จวดจัดฟาดบึ้มไปเลยค่ะพี่น้องบ่ติดดับยายไพศรีค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บ่ติดดับสายแข็งอาจารย์ชนะพลด้วยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันเว้าอันนี้เว้าให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางของวิ วิพาดาบ่พี่น้องหรือว่าวิยดาเนาะค่ะทองสุกเนาะจ้าเพราะว่า อันนี้เพิ่น เพิ่นเขียนติดกันเนาะจ้ะ อาจารย์จิตติบ่หรือว่าอาจารย์จิตติบ่อาจารย์จิตติเนาะพี่น้องเนาะจิตติทองสุขแนวทางของอาจารย์จิตติทองสุขเนาะจ้ะคันยายไพศรีอ่านชื่ออาจารย์ผิดขอโทษหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะขอโทษหลายๆเด้อจ้ะอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์จิตติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอาจารย์จิตติทองสุข เด่นหกค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบ่บอกว่าเด่นบนเด่นล่างแต่ว่าเด่นตัวเดียวคือเด่นหกเนาะจ้ะหกอะไรเอ่ยจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องของอาจารย์จิตติทองสุขเนาะจ้ะ แม่นบ่พี่น้องกันยายไพศรีอ่านถือคอมเมนต์เขามาบอกนะจ้ะแม่นว่าอาจารย์จิตติบ่จ้ะคันอ่านบ่ผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันอ่านอันนึงก็จะเป็นวิภาดาแต่ว่าน่าจะเป็นอาจารย์จิตติเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นล่าง สองสูตรส้นตัวเดียวพี่น้องงวดที่แล้วสองสูตรของอาจารย์มังกรไม่ไล่เนาะจ้ะห้าแปดค่ะพี่น้องงวดนี้หกสอง มึงหันสองหาบันนี้หกสองแสดงว่าสองล่างมีพี่น้องหลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นชนกันน่าจะอยู่สองเนาะจ้ะอันนี้หกสองแต่ว่าหกสองน่าจะติดดับอาจารย์ชนะพลดับล่างหกเนาะค่ะพี่น้องกพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเลขเพิ่นบ่หลุดอ่ะจากแนวทางอาจารย์มังกรไม่ไล่จ้ะสองสูตรชนกันอยู่ที่หกสองงวดที่แล้วชนกันห้าแปดงวดนี้ชนกันห้าสองเออหกสองเนาะจ้ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเอาชื่อเพิ่นมาพร้อมพี่น้องจ้าอันเดี๋ยวเพิ่นสิด่ายายไพศรีว่าเจ้าบ่ฮู้จักชื่อเจ้าเอามาลงเฮ็ดอีหยังบางครั้งอาจผู้บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเขียนแบบนี้เพิ่นสิมักเข้าเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอามาให้เบิ่งถ้ายายไพศรีเห็นอ่าของแท้เพิ่นยายไพชื่ออีหลีเพิ่นแบบเพิ่นเอามาลงให้แล้วชื่ออีหลีเพิ่นถ้าเห็นยายไพศรีจะบ่บ่บ่คิดที่เพิ่นชื่อเพิ่นอาจารย์เนาะจ้ะเพิ่นว่าอันนี้อาจารย์สมบัติเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าไปหาลอดไว้เด้อครับว่าซั่น สามหกสี่ ห้าหกสี่ หกหกสี่ และเจ็ดหกสี่ฟาดเม็ดเดียวหกสี่บนยายยายไปสิ <laughs> ยายไปสีบอกสีเนาะพี่น้องว่าเพิ่นว่ามันจริงสี่เนาะมาหกสี่เนาะจ้ะแนวทางสองตัวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง เดี๋ยวสิหามือไล่สดเนาะจ้ะถ้ายายไพศรีไล่สดยายไพศรีจะไล่สด ไล่สดที่ช่องยายไผ่พากินพาเลียวถ้าไล่เดี๋ยวจะแชร์มาซองนี่ให้เบิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิงค่ะแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะเก้าสองห้า เก้าห้าสาม เก้าศูนย์ห้าและเก้าศูนย์หกชุดเต็มจวดจาดฟาดบึ้มว่าสั่นเนาะค่ะจากแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขเด่นบนนมหน้าหว่าเนาะจ้ะเด่นบนสองตัวมาตัวหนุ่มหน้าหว่ามาแล้วค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าศูนย์กับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งมาละค่ะงวดที่แล้วมาหนึ่งแต่มาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้สามกับสี่จวดจาดค่ะพี่น้องสี่มาแห้งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาสี่บนพี่น้องว่าเป็นสี่ล่างเนาะจ้ะ ดับล่างแกไปสี่ดับสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาวัดใจกันว่างวดแรกสิเป็นจังใดสีหลอดหรือสีบหลอดเนาะเลขดับงวดนี้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นสามสูตรหนึ่งสองสามสูตรเพิ่นมาเบิงค่ะว่าสูตรแรก งวดงวดที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิง สูตรแรกหนึ่งงวดที่แล้วเนาะสูตรสองก็คือสองสูตรสามเขา หนึ่งเก้าหกเลยจ้ามาเบิงค่ะงวดนี้สูตรแรกห้ากับเจ็ดสูตรสองห้ากับหกสูตรสามแปดเก้าศูนย์ชนกันสองชุดอยู่ที่หาหามาแน่นอนพี่น้องจ้า หาสี่ จวดจาดฟาดเบิ่มแม่ไปสีฟันว่าแย่ไปสีเหมือนจะคลอดลูกแต่บ่ว่าแต่ว่าดึงออกมาเป็นแนวอื่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าสิ่งที่บ่ดีออกมาน่าจะออกอายุยายไปสีเนาะค่ะพี่น้องค่ะสี่หามากเลยค่ะพี่น้องแม่นดับยายไปสีกับส้นคือเก่าจ้ะยายไปสีบ่สนดับเนาะจ้ะถ้าเลขไหนชอบจริงๆแม่นดับเจ้าของยายไปสีกับบ่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะกับบ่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 ดับจ้ะท่านฉันมักอีหลีเนาะค่ะสมมุติว่าคันดับสี่งวดนี้คันยายไปสีมักสี่หายายไปสีกับจวดคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่า อันนี้คือเป็นแนวทางการคิดใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอินทรเทวนครสิบเจ็ดมกราค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเด่นบนผ่านไหมผ่านมาหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เก้า สามห้าหกพี่น้องจ้าเด่นบนอินทรเทวนครนะคะพี่น้องเนาะมากับแนวทางของเพิ่นกับจวดจาดฟาดบึ้มเด่นบนมาได้ทุกหลักเนาะค่ะของอินทรเทวนครเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าเป็นแนวทางของอาจารย์การ์ตูนบ่เนาะเห็นแมบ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 เนาะพี่น้องเนาะตัวหนังสือคล้ายๆจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวได้ไปสีเบิ่งเทิงหัวเพิ่นเนาะ บ่มั่นใจเนาะจ้ะแต่ว่าตัวหนังสือคล้ายๆแนวทางของอาจารย์การ์ตูนเนาะจ้ะพี่น้อง อ่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าไม่ชนว่าสั้นเก้าหกศูนย์เนาะจ้ะบ่ส้นเก้าหกเอ่อเก้าหกศูนย์มาเก้าหกเนาะจ้ะงวดนี้ไม่ชนเหมือนกันค่ะจะจับให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะยายไพศรีจะจับให้เบิ่งเนาะแล้วเพิ่นได้สี่มากกับสี่สาม สี่เจ็ดเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดของอาจารย์ท่านนี้ถ้าอันเบิ่งลายมือบ่ผิดก็น่าจะเป็นลายมือของแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางเลขเด่นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็น่าจะเด่นล่างแล้วเนาะจ้ะสองสูตรเพิ่นจับให้มาแล้วเนาะพี่น้องสามสาม สามสี่ สาม หกสามและหกสี่เนาะจ้ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่นอันนี้บ่ค่ะพี่น้องค่ะพี่มาใหม่ของเพิ่นเนาะเพิ่นไหนมาเพิ่นบอกว่าเลขวิ่ง เก้ากับศูนย์เนาะจ้ะแนวทางของแอดคมเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเก้าสาม เก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ข้างล่างแลนแปดว่าสั่นพี่น้องแปดที่หยังจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอเลขวิ่งยายไพศรีเนาะจ้าเลขวิ่งยายไพศรีงวดที่แล้วมาทั้งแปดทั้งเก้าเนาะจ้าพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะจ้ามาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นแลนนี่หยังพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นบอกว่าแลนเก้าเอ่อศูนย์กับเก้าเนาะจ้าฟันเก้าพี่น้องจ้าเก้าล่างเนาะค่ะห้าเก้าสองเก้าแปดเก้าเน้นๆนักๆศูนย์เก้าและเจ็ดเก้าเออพี่น้องอย่าลืมเลขกันอย่าไปสีไปไหว้พระเนาะพี่น้อง เหมือนเพิ่นจะให้เนาะจ้ะเห็นอยู่บันไดค่ะพี่น้องอยู่ขันบันไดอยู่มองอันนี้เพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นจะเป็นล่างๆสามตัวเลยพี่น้องอย่าไปสิสิไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ อันหกเจ็ดเก้าจ้ะพี่น้องจ้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่ากันหกศูนย์นำเด้อของแอนนางน้อยซั่นแต่ว่ายาของเลขยายไพศรีไปได้มามื้ออันวันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้ะไปทำบุญวัด อ่าวัดนาคปกเขตภาษีเจริญอยู่ใกล้ๆกันกับอันวัดปากน้ำเนาะจ้ะ เนาะพี่น้องยายแต่ว่ายายไพศรีมักไปทำบุญวัดนี้เนาะค่ะเนาะทำแล้วสบายใจค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสิบเก้าเนาะจ้ะคูเงินคูทองลางมาได้ทั้งเทิงและทั้งลางเนาะพี่น้องสามตัวบนคือสองสี่เจ็ดห้าสี่เจ็ด สองตัวคือสองเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด แปด แปดหนึ่งและเก้าเจ็ดเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางของแอดสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดต้นใหม่เนาะจ้าแอดต้นใหม่แล้วบอกว่าแดนเจ็ดกับศูนย์เนาะจ้ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เน้นๆคือเจ็ดศูนย์ว่าสันจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดต้นใหม่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดปลายฝัน บนกะแลนซีกับเก้าล่างกะแลนซีกับเก้าว่าสันแต่เพิ่นก็เลยฟันซีเก้าว่าสันจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีซื้อได้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นสองร่องเก้าจวดจาดเก้าสองว่าสันพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะจ้ะอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบล เออมื้อนี้อันอันมื้อนี้ตำลาวเพิ่นบ่ออกเนาะจ้าเพิ่นหยุดเนาะจ้าเนาะวันหยุดชดเชยออกมื้ออื่นเนาะจ้าแนวทางตำลาวอันยายไพศรีประกาศให้พี่น้องได้รับรู้เนาะจ้าอันสายตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะลืมบอกช่องอันยายไพศรีผู้ใดอันอยู่อันนั้นก็อันบอกต่อๆกันไปแน่เนาะจ้าว่ามื้อนี้ตำลาวเพิ่นบ่ออกเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งแนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นให้มาของอาจารย์เศษเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสามห้าเจ็ด สามห้าอ่าสามห้าเจ็ดแปด ห้าแปดสาม เจ็ดแปดห้าสองตัวคือเจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดห้า แปดสามข้างล่างสองห้าและแปดสองว่าซั่นสองไม่แห้งได้พี่น้องข้างล่างเนาะจ้ะจวดจาดฟาดบึมได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนีเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสามตัวคือสามเก้าห้า แปดสามเก้าเนาะจ้ะสองตัวก็คือสามเก้า เก้าห้า แปดสาม แปดเก้าและ สามห้าใหม่ๆนี่ยานออกเลขงามพี่น้องยานออกยานออกแปดเก้าเนาะจ้ะ เพราะว่าเริ่มต้นพุทธพุทธศักราชใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเลขสวยสวยๆเลยเนาะจ้ะปิดท้ายยังปิดท้ายงามเนาะห้าแปดเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ก่อนเนาะจ้ะอาจารย์ก่อนเพิ่นบอกว่าเด่นศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด บนเน้นๆศูนย์เจ็ดตัวเดียวว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะกะ ลงวันที่สองว่าสัน ลงวันลงแปดโมงเช้าวันที่สองเดือนหนึ่งปีหกหก ลงมื้อนี้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะลงวางแปดโมงเกือบเก้าโมงเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาหน่อยแต่หน่อยเปอร์เซ็นต์ว่าสั่น ชุดเต็มชุดตัดเม็ดเดียวพร้อมพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังเนาะจ้ะ สามห้าห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดกันหนึ่งหกและสี่สาม ห้าสามสามห้าเม็ดเดียวห้าเจ็ดจากแนวทางมาหน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะจวดจัดปีใหม่จะเป็นจังใด สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกหกเนาะจ้ะมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะจ้ะสองตัวบนแคปหน้าจอเลยแต่จ้ะเพิ่นหลายดับสองบนเด้อพี่น้องอาจารย์ธวัชชัยละวาเนาะค่ะแคปหน้าจอจวดจ้าจะไปสีบ่อ่านให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างเนาะค่ะ ดับล่างหาว่าซันจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาเน้นๆก็คือเก้าสองเจ็ดเก้าโอ้เจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าสองเนาะจ้ะ อันนี้คือตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ จวดจ้าได้จ้า อ่านผิดอ่านถูกกะบ่เป็นหยังเนาะจ้าพี่น้องจ้าคันผู้ใดบ่มักอันยายไพศรีกะ ขอเว้านิดนึงนะจ้าคันผู้ใดบ่มักเสียอันคำเว้ายายไพศรีหรือว่ายายไพศรีว่ายายไพศรีอ่านผิดเนาะพี่น้อง กะให้พี่น้อง บ่ต้องเปิดเสียงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแต่ตัวเลขก็ได้เนาะจ้าเบิ่งตัวเลขเอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องฟังเสียงยายไพศรีก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เป็นหยังจ้า แต่ว่าให้เบิ่งยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นขอบคุณหลายๆเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดบุรินนี่เนาะจ้าแอดบุรินเพิ่นแอดบุรินเพิ่นว่าเนาะจ้าแนวทางล่างเพิ่นเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า ห้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด และ ศูนย์เจ็ด แสดงว่าเพิ่นฟันเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามยายไพศรีมาครบสองปีก็ขอให้ลำๆรวยๆเด้อจ้ะเพราะว่ายายไพศรีทำคลิปมาสองปีเต็มสองปีกว่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่างสามปีแล้วก็เป็น เอฟ ซี ยายไพศรี มั่นคงทนถาวรก็ขอให้ลำๆรวยๆกับเป็น เอฟ ซี ตลอดไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ให้สุขสมหวังคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมหวังทุกๆอย่างเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า